สวัสดีครับ Tamago ครับสำหรับคลิปในวันเนี้ยเราจะมาดู patch ปรับ balance ของ Shadowverse World Beyond กัน ต้องบอกกันก่อนว่าอันเนี้ยเป็น patch ปรับ balance อันแรกของตัวเกมภาคเนี่ยเนาะ อืมแล้วก็จะเอ่อให้ดูหน้าตา meta ก่อน ครับว่าแบบหน้าตา meta ในตอนเนี้ยมันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงอะเนาะ ตอนนี้ Tier S ก็คือเอ่อ Spell Boost Wish แล้วก็โหมด Nightmare กับตัว Quest Bishop ครับ ส่วน Tier A ก็จะมี Loot Sword เนาะ Loot Royal แล้วก็แมงสาบ แล้วก็ Tempo Elf แล้วก็ Mid Range เอ่อ Abyss ครับ ส่วน B นี่ก็เนี่ยครับมี Mid Range ดาบ มี Puppet มีโฮจัง Dragon เนี่ยเนาะมีวอร์ดมีไข่ไอ้นั่นน่ะไข่เนเมซิสอะ แล้วก็มังกรแล้วก็อ่าอิซูเดียเอลฟ์ครับแล้วก็ไอ อันนั้นอะอะไรนะอโกไนแมร์อืมดูประมาณนี้แล้วกันไอตัว tier C กับ D นี่ไม่ต้องไปสนใจ เอ่อ จะว่าไงดี meta ณตอนเนี้ยมันก็ ค่อนข้างน่าเบื่อเนาะเออคือเรากดไปเนี่ยกด rank เนี่ยก็เจอแต่แบบดาบเนี่ยเอ่อหรือว่า Spell Boost เนี่ยอ่าบางทีก็แบบโบด Nightmare บางทีก็มีไอ้นี่มามี Cursed Bishop มาครับเออก็เจอวนๆอยู่แค่นี้ครับมันเป็นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเบื่อแล้ว เราทุกคนอะเนาะค่อนข้างที่จะ คาดหวังกับ patch balance ของ ที่มันประกาศมาวันเนี้ยค่อนข้างพอสมควรเนาะอืมผมคิดว่าหลายๆคนคิดแบบนั้น ครับแล้วก็ มาดูกันว่ามันสภาพเป็นไง ลุยเฟิง สี่สามสามเป็นสามสามสามเนาะเออลดคอร์สครับ แล้วก็เลี่ยม อันนี้จากได้สิบ stat แปดแปดเป็นเก้า stat เจ็ดเจ็ด ครับ แล้วก็ Puppet Cat อันนี้บอกว่าจากสองสองสองกลายเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ ไอตัวไอตัวเนี่ยเอฟเฟกของมันอะมีการเพิ่ม rush เข้ามาครับเออไอตัวท่อนบนเนี่ยไม่เปลี่ยนนะแต่จะเพิ่ม rush เข้ามา แล้วก็สวาย legend ของไอตัว Puppet เนาะที่เป็นใบคอยแบบเคลียร์บอร์ด ก็ มีการเพิ่ม Tech Evo มาก็คือ Evo แล้วจะได้ไอ Enhance Puppet ไอตัวอันนั้นอะไอตัวโทเค็นที่ หนึ่งสามสาม Rush เนาะ ครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ Take Two เอ่อเจอรี่โดนเอาออกจาก pool card ของ Take Two ครับอันนี้ก็ น่าจะเพราะว่าในใน Take Two นะเจอรี่มันเก่งไปประมาณนั้น เออ คือแบบมันจะอารมณ์ประมาณว่าอ่ะเราเรารอกันมาตั้งนานให้แบบให้มีการ ปรับ balance อะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วเราได้กันแค่เนี้ย <laughs> อะไรแบบนั้นครับ อืมอย่างว่าแหละเนาะ ไอ ตอนเราเจอแบบ Spell Boost เนี่ยดีคามซาตานมันนั่นแหละมันน่าเกลียดมันแก้ยาก เออรอบนี้เขาก็ไม่ได้ไปไปเล่นอะไรมันครับ หลุดดาบนี่ก็แบบ โอ้ my god <laughs> มันมัน damage มันเยอะมากอะเออถึงแม้มันจะมีแบบหมดก๊อกได้ก็ตามแต่ว่านั่นแหละมันมันค่อนข้างแรงครับก็ยังไม่โดนอะไรเซอร์โคเนียก็ไม่โดนครับแล้วก็ เคสบิชอปก็ไม่โดนอะไรครับ แล้วก็โหมดโหมดอันนี้ไม่ต้องไปอะไรมันมากเพราะว่าผมมองว่าโหมดมันไม่ได้ทำอะไรผิดอะ <laughs> ในใน meta นี้นะมันมันดูเฉยๆมากเลยเมื่อเทียบกับไอ้ Spell Boost ลูดกับไอ้ตัวเคส ส่วนที่เหลือก็ มีมีไข่ที่ผมอยากให้มันได้ buff อะ เออ แต่นั่นแหละแม่งเอ้ย อ่าโอเคทีนี้เอ่อมาดูกันว่าพอเปลี่ยนไอ้พวกเนี่ยมันมันจะทำอะไรได้ดีขึ้นบ้างเนาะ เอ่อตัว ไอ้ว่าไงดี ตัวลุยเฟิงของดราก้อนอะมัน มันอันเนี้ย ผมมองว่าเป็นการ buff ที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ คือแบบมันมันสามารถที่จะ drop เป็น สามสามสามได้แต่ว่า อยากให้มันลงเป็นแฟนๆแล้วให้ให้ ramp อะ อาจจะขอมากไปนะแต่แบบอยากให้มันลงเป็นแฟนๆแล้วแบบ ให้เราได้แรได้ ramp อะ โอ้ไม่ไม่รู้อะ แต่คือ late game ก็ก็ดีขึ้นครับ late game ก็คือ คุณสามารถที่จะแบบจ่ายคอร์สได้น้อยลงแล้วแบบเล่นการ์ดใบอื่นได้ได้มากขึ้นอะไรแบบนั้น แต่นั่นก็นั่นแหละนะมันมันต้องติด overflow ก่อนครับ อืม เรียมเนาะ เรียมอันเนี้ยเหมือนกับ เหมือนกับเขาต้องการให้แบบ พระเพจตอนที่เริ่มหลังอะมันได้ท่า snowball มาก็คือ มันมันสามารถ snowball ได้แบบไม่ไม่ขาดช่วงอะเออก็คือเริ่มหลังเนาะกดคอย จากเจ็ด mana เป็นแปด mana แล้วก็แบบลงออคิดเนี่ยทีนี้พอเข้าแปด mana จริงๆก็ออคิดอีกตัวเนี่ยแล้วทีนี้เอ่อพอเข้าเก้า mana เนี่ยก็แบบลงเหลี่ยมไปแล้วยิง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 เขา ครับ อืมมันมันก็ snowball ได้แบบ ได้ได้น่ากลัวขึ้นตอน late game แต่ว่า มัน มันก็ดูไม่ไม่พออยู่ดีมั้งคือ คือพระเพจอะพระเพจอะถ้าเกิดว่าต้นเกมมันกดฝั่งตรงข้ามไม่ได้อะมันก็จะ มันก็จะทำ damage ตอน late game ยากมากอะต่อให้ได้ออคิดต่อให้ได้เหลี่ยมอะไรก็ตามอะ มันก็เจอฝั่งตรงข้ามแบบ คิวหนีได้อยู่ดีอย่างเช่นเจอเอ่อวิชมันนอร์แมนมาสองตัวสามตัวอะไรแบบเนี้ย หรือว่าดาบกดกดคิวแล้วก็กดเอ่อซินคีโกเคลียร์บอร์ดแล้วก็ต่อด้วยอันเบิร์ด จัดจัดการคุณหรือว่าเคสที่แบบก็นั่นแหละคิวหนีคุณได้เรื่อยๆแล้วก็เคลียร์บอร์ดคุณได้เรื่อยๆอะไรแบบนั้นครับ เออ หรือหรือแม้กระทั่งโหมดที่แบบอากินเซสึกอด แล้วก็แบบถ้าเกิดว่าคุณออคิดอีกตัวหรือเกียร์มา อีกอะไรแบบเนี้ยก็แบบออคิดเอ้ยไม่ใช่เอ่อกินเซสึอีกทีหนึ่ง อะไรประมาณนั้นถ้าเกิดว่ายัง ยังแบบรู้สึกว่าเอ่อรู้สึกว่า deck mode มันยังไม่ปลอดภัยอะไรแบบเนี้ยเออเขาก็แบบกินเซสึใหม่อีกรอบหนึ่งเออคุณคุณที่เล่นพับเพจก็แบบปิดไม่ได้อยู่ดีอะ ว่าไม่กลัวแล้วก็ พับเพจแคทอันอันนี้ดีขึ้นจริงครับมันก็ได้ตัวที่คอย trade board ได้ได้เพิ่มขึ้นมาเนาะใน deck อันเนี้ย ใน deck พับเพจครับเออมันมันก็โอเคครับ เออสวายเหรอสวาย โอเคสวายมองในแง่ดีคือ สมมุติคุณไปเจอดาบแล้วเขาเซอร์โคเนียมา สวายก็สามารถเคลียร์เซอร์โคเนียได้สะอาดแล้ว แบบนั้นครับ เออแล้วก็เอ่อ enhance พับเพจเนาะมันมันให้นี้ด้วยมันได้วอร์ดด้วยครับ แต่อยากได้มากกว่านี้ <laughs> จริงๆนะ patch ปรับ balance รอบเนี้ยผมอยากได้มากกว่าเนี้ย มันน้อยไปอะ แก มันน้อยไปอะคือแบบผมขนาดแบบ ขนาดว่าผม ตั้งตั้ง mindset ตัวเองประมาณว่าเออเราเราเล่นเกม Shadowverse มาก็แบบนานแล้วเนาะภาคเก่ามันก็แบบกี่ชั่วโมงอะสี่พันชั่วโมงปะขอเปิดดูหน่อยดิ เอ่อ ไลบรารี ภาคเก่า Shadowverse สี่พันชั่วโมงโอเคก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะกับ Shadowverse แล้วก็ พอมาภาคใหม่อืมเราก็แบบตั้งตั้งบาร์ความหวังของเราไว้แบบต่ำๆเลยว่าอะเราอยู่กับมันมานาน patch ปรับ balance แต่ละทีก็แบบเออของของภาคเก่าอะนะมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นบางทีก็ไม่ถูกใจเราอะไรแบบเนี้ย เออแต่แบบพอมาภาคใหม่ก็อยากเห็นมันดีขึ้นบ้างอะเนาะ แต่นี่อะไรอะ ไม่รู้ว่า <laughs> มันมันน่าผิดหวังมากๆอะ อ๋อโอเค ครับคลิปนี้ผมผมไม่รู้จะพูดอะไรละอะก็ คิดเห็นอะไร <laughs> คิดเห็นอะไรกันยังไงก็มาคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ โอเคเดี๋ยวลาไปก่อนละเนาะเจอกันคลิปหน้าครับถ้าเกิดว่าอยากให้ค่าขนมผมแล้วก็สามารถที่จะ member หรือว่า Super Chat Super Thanks ได้นะครับหรือว่าจะใน อันนี้ก็ได้ทิปมีในอันนั้นนะใน description ครับโอเคไปละ บาย